สำหรับพิธีกรรมภายในงานนะครับสาธุชนปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสและร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายโคมวิสาขประทีปโดยมีกัลยาณมิตรอุไรวรรณสตริงเฟลโลไกรฤกษ์ครับกัลยาณมิตรดวงใจไกรฤกษ์กัลยาณมิตรทวีกัลยาณมิตรเอ็นดูเขียวชะอ้อน ทางด้านกัลยาณมิตรพัฒนพงศ์กัลยาณมิตรสุริสาพุ่มทิมนำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นทุกท่านนะครับก็ได้พร้อมใจกันในการจุดโคมวิสาขประทีปเป็นพุทธบูชาและถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ครับได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่มาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับฟังเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี จากนั้นทุกท่านนะครับก็ได้กล่าวคำถวายต่างๆนะครับในทุกกองบุญด้วยใจที่ปีติเบิกบานอนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพนะครับได้ถวายเครื่องไทยธรรมเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา คณะท่านเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระนะครับเป็นภาษาบาลี จากนั้นนะครับภาคค่ำทุกท่านได้ร่วมกันหลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เศษตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย และประกอบพิธีจุดโคมวิสาขประทีปนะครับและเวียนประทักษิณเพื่อระลึกนึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีทั้งพระปัญญาธิคุณพระมหากรุณาธิคุณและพระบริสุทธิคุณ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ